เนี่ย
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ทำอะไรกินครับผม
ทอดไข่ครับวันนี้
ทอดไข่ อาหารเช้าเช้าต้องกินทอดไข่อันนั้นหั่นยังจับครับผม
ครัวครับ
ใส่บักทั่วพร้อมบ่
งาน
อ๋อ หั่นมือก็ของเด้อ
เอาที่มันมีอีกละ
กินเท่าที่มีมีเท่าที่กิน ใส่อะไรบ้างครับส่วนผสม
รสปรุงรสชูรส
ชูรสชูโรง
นิดหน่อย
นิดหน่อย สิเอาแบบลอยฟ้าบ่หรือเอาแบบธรรมดา
เด็บ ร้อยฟ้าคนเดียว
<laughs> ดูทุกคน ใส่ใส่อะไรบ้าง เมื่อกี้ได้ใส่ยังใส่น้ำบ่ ต้องการให้มันฟูมากๆ ใส่บักพริกน้ำพี่น้อง ใส่พริกด้วยนิดนึง มักเผ็ดก็ใส่หลายมักบ่เผ็ดก็บ่ใส่เด้อพี่น้องอันนี้ กำลังจะปรุง ไปดูกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนๆเด้อพี่น้องเอาแบบร้อนๆเลยใส่น้ำไป ใส่น้ำมันไปนิดเดียวทดสอบ
โอ้
โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้ เบิ่งพี่น้องบึ๊บ หน้าตาของไข่กระทะลอยฟ้าของเฮียเป็นยังไงปึ๊บ คือสิเป็นตะเผ็ดแท้เจ้านาย
จะกินเผ็ด
อ่ะดูเชฟกระทะเหล็กนะครับเชฟกระทะเหล็กจะทำยังไง ไข่
บีก่อนบีก่อน
ไข่เจียวเช้าเช้านะคะไข่เจียวเช้าเช้าดูลีลาการควงกระทะนะลีลาการควงกระทะ เอาเอาเอา วึบ ใส่ดากน้ำบนนี่ เอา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  เอาเอาเอาแล้วครับตั้งใจดูดีๆโอ้ยมาท่านมาท่านมาท่านเอาไหมเอาไหมเอาไหม การล่อนกระทะนะครับอึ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 บเนื้อ พอครัวพอครัวพอครัวตั้งใจมากเลย เอา ฮึบ โอ้ยตกใจเบิด เบิ่งพี่น้อง ดูหน้าตาของไข่เฮียก่อนนะคะโอ้แต่แซ่บบ่พี่น้อง เอาลีลาโอ้ยลีลาค่ะขนาดอึบอึบอึบ บ่เซียนอีหลีบ่ได้เด้พี่น้องบ่เซียนอีหลีบ่ได้เด้พี่น้อง สิได้กินวันละเจ้านาย ฮึบ ฮึบ
สุกสุกแล้วสุกแล้วปะเนี่ย
อ่าสุกแล้วเฮียบอกสุกแล้ววันนี้เฮียสิเอาใส่จานได้พี่น้อง เรียกความมั่นใจมาเลยนะครับเรียกความมั่นใจมาเลยนะครับ อือใส่จานดูหน้าเฮียซะก่อนเฮียเป็นตาแซ่บบ่ครับปื๊ด